เฮ้ยบัดดี เฮ้ยพี่เจ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ
และนี่คือมหกรรมการรวมตัวคนโกหกที่เยอะที่สุดในโลก นี่คือเกม Among Us
เย้ พี่เป็น crewmate สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ เรามาอยู่กันใน Among Us Among Us วันนี้นะคะ ทุกคนเราได้เอา role เข้ามาเพิ่มเยอะมากเลยนะคะ และที่สำคัญเรียนเรามีกันถึง 12 คนเลย เยอะมากมากให้บัดดี ให้บัดดี แถมเขาบอกว่า Among Us นะคะ มี role ใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะ เอาสิ เอาดิ คนเยอะจัด เดี๋ยวพี่ทำอันนี้ก่อน อุ้ยพี่โดนขัง พี่โดนขังกับไอ้ปากจู อุ้ยพี่ต้องรีบทำ quest นะคะทุกคน เนี่ยมีพี่แจงเจ๊แป้ง พี่โซ เฮ้ยพี่เจ ฮะ อะไรอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ พี่เจจะทำอะไรอ่ะ คือพี่เจพยายามจะบอกว่า เอ้ย เขาเป็น engineer หนาแต่อะไรทุกคน engineer อยู่นี่ จะมาเป็น engineer ได้ยังไง ตกใจ
ใครฆ่าป๊อปโสดเด้อ
ป๊อปโสดเด้อ
ป๊อปซูเดอร์
มันอยู่ คืองี้อยู่ตรงจุดทำ sabotage ครับ
ครับ
ระหว่างทางผมเจอเจสวนลงมา แล้วก็เจเหมือนเจหาทางเข้าไม่ได้ปะ
ใช่ครับผมหาทางเข้าไปไม่ถูก
แล้วตอน
สินะ
ตอน
ผมไปด่านนี้ได้เนี่ย
แล้ว
ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยด่าน
ตอนเราเข้าไปเราเห็นปรางยืนอยู่
ปางและจุ๊บแจงครับ
ปางน่าสงสัยมาก
บริเวณที่ซ่อมสัญญาณข้างบนแล้วเหมือนปางน่าจะเห็นว่าเอ้ยซ่อมสัญญาณไม่เสร็จสักทีก็เลยลงมาซ่อมข้างล่างถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่เหมือนปางยืน
ถ้าไม่ใช่ถ้าทางขวามีคนอยู่กันเยอะมาก เพราะว่าแจงอ่ะไปเคาะไอ้ให้ที่มันตรงอ่ะแล้วแจงก็วิ่งออกมา
ยังไงครับพี่อิ๋ว
ขอถามเจหน่อยทำไมเจอยู่ดีๆก็โพ่งมาว่าปางน่าสงสัย
เฮ้ยมันมีประเด็นอะไร
คุณมีข้อมูลอะไรหรือเปล่า
ก็เอาง่ายๆคือ
คุณต้องการปั่นหรือเปล่า
เอาคืองี้
ไม่ได้ต้องการปั่น
ปางกับป๊อปอ่ะอยู่ใกล้กันมาก แต่ประเด็นคือศพป๊อปอ่ะ มันแอบอยู่ใต้เครื่อง
ผมก็ไม่รู้ไงว่า
เครื่องกดไอ้สัญญาณนั่นน่ะเหรอที่ซาโบนะ
เห็นแค่ลูกเขาปะใช่ป่ะเจ
ตอนแรกอะผมหาทางเข้าไม่เจอแล้วผมเข้าไปผมก็เห็นปางยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว
พี่เจโกหกนะ
เรามีใครเขมือบพี่ป๊อปเข้าไป
ใครทำ
ทุกคนพี่เจอ่ะเขาพยายามที่จะแบบทำตัวเหมือนลับๆล่อๆหน้าท่อแล้วจะให้หนูไปดูอ่ะแล้วเขามาบอกว่าหนูไปถึงนะก่อนหน้าเขาคือหนูเพิ่งไปแค่แป๊บเดียวเองหนูยืนดูเขาพยายามจะลงท่อตั้งนาน
เฮ้ยหรือว่า
ไม่ตอนแรกอะผมเป็น engineer ผมจะมุดท่อโชว์แต่ว่าเมื่อกี้ ผมจะโชว์แต่ว่าประเด็นคือมันมุดไม่ได้เพราะว่ามันติดอันนี้อยู่อ่ะมันติดปิดสัญญาณอยู่มันมุดไม่ได้
เอาจริงๆผมมองว่าข้อมูลรอบนี้มันน้อยไปหน่อยคือ
ใช่
มันตายคนเดียว
ปรางอยู่ใกล้ป๊อปมากก็จริงแต่อาจจะมันก็ดูโจ่งแจ้งไปถ้าจะเป็น impostor นะ
ถูกครับ
เอาเป็นว่าในครั้งนี้ฉันขอ skip แล้วกันนะเพราะว่า
ผม skip ให้ปรางก่อนนะ
พี่ป๊อปเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์ได้แค่เป็นปุ๋ยแค่นั้นก็คือไม่ได้มีประโยชน์จากนี้
Guardian Angel ดีกว่าให้ป๊อปเป็น Guardian Angel
พี่ป๊อปปกป้องหนูด้วยนะหนูเป็น crewmate
ป๊อปผมด้วยนะ
ด้วยป๊อป
เฮ้ยเนี่ยหนูโดนจิ้ม
แป้งไหม
มีคนจิ้ม
ไม่อะป๊อปเหมือนแบบเอาไว้ลองปุ่ม Q อะไรอย่างงี้หรอ
แรง
แกต้องตาย
เฮ้ย
คือพี่เจอ่ะน่าสงสัยเว้ยคือเขาอ่ะมาใส่ร้ายพี่ใช่ปะซึ่งพี่อ่ะไม่ได้เป็น ทุกคนรู้เลยว่าพี่ไม่ได้เป็นอยู่แล้วคือพี่มาตรงนี้ใช่แล้วพี่มาทำอะไรพี่มากด พี่กดให้อ่ะ น่า ขอดูแป๊บ เฮ้ ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลยนะ เอาสิพี่ลงสิไม่น่ากลัวเกินไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ เราจะลองไปทำ quest ดูนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนกดมีคนกดพี่แจงโอเคยังอยู่นะ เฮ้ยมีคนกดมีคนกดเดี๋ยวซะ เอ้ย นี่ปลาไงนี่ปลาไงเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เจ๊แป้งพี่แจงพี่เต๋า เค ปาจะต้องไปทำ quest นะคะอาจจะต้องทำที่ห้องนี้ก่อนคือ quest เราไม่ได้เยอะตุ่มตุ่มตุ่ม พี่เต๋าวิ่งมาปางตายแน่ถ้าเกิดว่าเขาจะฆ่านะ เรียบร้อย หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเราต้องขึ้นไปทำห้อง storage ห้องเก็บของใช่ปะ ห้องเก็บของ พี่อยู่จะฆ่าเราปะ โอ้โห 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 ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยฟังหนูนะพี่ไหมเป็นคนฆ่า เมื่อกี้หนูเดินอยู่กับพี่อิ๋ว แล้วหนูแยกกับพี่อิ๋วในห้อง storage พี่อิ๋วขึ้นไปตรงกระเช้าส่วนหนูแยกไปเติมน้ำแล้วพี่ไม้กระชั่วต่อหน้าหนูเลย
ใช่หรือเปล่าผมอยู่เห็ดนะ
จริงจริง
ใสนะพี่ไม้ตาใสนะ
จริงจริงสีเขียวเลยใส่ชุดมัมมี่เลย
แต่ฉันเชื่อว่า
มันมีแปลงร่างอยู่นะ
เอ้าก็ไม่รู้ก็หนูเห็นพี่อะ
เอ้า
เออแล้วมันมีเห็ดไปรอบหนึ่งด้วย
เพิ่งตายเมื่อกี้เลยศพยังไม่ทันล้มเลย
อยู่ตรงไหนนะ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อไม่ไหวแล้ว
เชื่อปาง
ยังไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อเลย
มีข้อมูลอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน
ครับผม
อะไร
ไม้กับปางเนี่ยตาเขาดูมีแวววาว
ไม่
ไอปางนี่ไม่น่าวาวนะไอปางนี่ใกล้สุกแล้วเนี่ยไข่เจียวไข่ดาวเนี่ย
แต่ก็เห็นปางอยู่กับเพื่อนเป็นกลุ่มอยู่นะ
ฉัน
ใช่ปะไปปางอยู่กับพี่แป้งตลอดใช่ไหม
ไม่ฉันกับอีคิวกำลังจุกเป็นหนังอินเดียกันอยู่
ต่างคนต่างสงสัยกัน
ผมงงแก๊งที่ตายไปบางคนอย่างเช่นอีวาหรือตัวปอไม่รู้นะแต่โอ้โหเห็นเหยียบเห็ดยับ
คือผมอะอยู่ในดงเห็ดแล้วก็
เห็ดอะ
พยายามหลบเห็ดอยู่แล้วใครมันที่ขยันเหยียบจังวะไม่เข้าใจ
ไม่แบบผมก็ไม่รู้นะไอ้ตรงเห็ดอะผมก็ไม่รู้ผมวิ่งลุยไปตอนแรกผมไม่รู้มันคืออะไร
เป็นหมอกแล้วฆาตกรมันจะได้เปรียบไงประเด็นนะ
มีคนเงียบแปลกๆมีคนเงียบแปลกๆ
แต่เรื่องจริง
เต่าเงียบเกินไปเปล่า
เจงพูดไปแล้วเมื่อกี้ไงเจงก็ถามแล้วว่าไอ้ปางอยู่กับพี่แป้งตลอดไหมเพราะว่าเจงเห็นอยู่ตลอดไง
พฤติกรรมตัวเองเป็นยังไงตอนนี้พฤติกรรมอะ
ผมทำ quest อยู่ครับคุณก็เห็นว่าผมชักลอกอยู่
ชักลอก
ชักลอก
แจงชักลอก
แน่ใจว่าชักลอกนะ
ใช่แน่ใจมากๆว่าชักลอกอยู่
อ่ะแล้วเต่าทำอะไรอยู่
สีแดงครับ
เอ้า
เฮ้ย
เต่ายังไม่ทันพูดอะไรเลย
ดูหนูโดนโหลดอีกแล้ว
อุตส่าห์เชื่อใจ
bye bye พี่ไหม
อันนี้เชื่อใจนะเชื่อใจปางนะเนี่ย
ดูเห็น
ที่เชื่อใจปาง
คือดูเห็นจริงว่าทุกคนเอาเป็นพยานให้พี่ปางใช่ไหมเป็นพยานทุกคนเป็นพยานนะพี่เห็นจริงแล้วพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูแบบนี่วิ่งมาปุ๊บนี่พี่อยู่ดีใช่ไหมนี่ดูวิ่งไปตรงนี้ปุ๊บแล้วหนูกดน้ำยังไม่เสร็จเลย แล้วหนูตายอ่ะแค่กดน้ำอ่ะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อยู่หนูแก้แค้นได้พี่ละ โอเคนี่พี่เติมน้ำก่อนพี่ว่านะพี่ไปทำให้คนตกใจดีกว่าจริงๆพี่ไม่ทำอะไรไม่ใครตกใจเลยพี่ไม่ทำอะไรไม่ใครตกใจเลยทำไมเอ้ยออกมานี่พี่ยังไม่ทันได้ใช้ความสามารถพิเศษในการแบบไอ้หน้าของพี่เลยพี่แจงเราไปดูพี่แจงพี่แจงมันฆ่าพี่เว้ยเฮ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 ้ยนี่ไง
พี่
เจน
ตายสองเลย
เมื่อกี้ใครนะ
พี่แจงป่ะพี่ผมเห็นผมเห็น NG ตัวสุดท้ายอ่ะ
ผมเห็นตัวขาดครึ่งแล้วมีคนหันหลังอ่ะแล้วหมอกมันกำลังจะแบบหมดพอหมดปุ๊บพี่ชาโม่ยืนมองแต่ผมว่าไม่ใช่พี่ชาโม่
คือไม่แน่ใจว่าใคร
ผมกับพี่เต๋าอยู่นอกควันเมื่อกี้คือชุลมุนมาก
พี่จุ๊บแจง 100%
พี่จุ๊บแจงชัวร์
แล้ว
เห็น
เอ้ยแต่แล้วเจไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหม
ผมอยู่ cafeteria เก็บขยะอยู่ครับ
โอ้แล้วมาฆ่าพี่แป้งผมได้ยังไงผมอุตส่าห์
จุ๊บเจ
หาคนไว้ใจได้แล้ว
เจเงียบเลยอ่ะทำไมอ่ะเอ้า
แจงเห็นอีคิวค่ะไม่ใช่แจงโว้จะลืมเปิด
เดี๋ยวอย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาผมตามติดพี่แป้งตลอดไม่งั้นเขาตายแล้ว
ไม่ได้เป็น
Dying Message เหรอ
อย่ามาทำตัวร้าย อย่ามาทำตัวแรงก็ทำกันตายนี่เลยคนสุดท้ายแล้วคุณจะทำยังไงลำนี้เฮ้ยมันเอ้ยแน่โดดให้ดูต่อหน้าต่อตา คือเราจะไม่ทันได้โดดเลยนะคือเอาจริงๆอ่ะเรารู้มันโดดยังไงเราโดดเป็นเราโดดกันบ่อยแต่ว่า รอบเนี้ยคือเราไม่ได้ทันได้โดดแต่เราได้แบบว่าเราได้เห็นคาตาขนาดคาเขาอย่างนี้ดีกว่า ต้องหัวละ
ผมละ ผมแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วผมเป็น engineer ผมก็โดดช่อโชว์เลยเมื่อกี้เห็นไหม
โดดช่อ
โดดช่อ
ผม
แล้วมายังไงอ่ะแล้วหา
ไม่ตอนจังหวะเราย้อนกลับไป phase ก่อนหน้าป่ะที่คิวกับเต๋าบอกว่าอยู่ข้างนอกหมอกใช่ป่ะ
ใช่
แสดงว่าคิวกับเต๋าอยู่ด้วยกันตลอดพูดให้กันได้
ไม่ ผมอ่ะอยู่ข้างนอกหมอกพี่ลองนึกภาพตามมาผมอยู่ขวาล่างแล้วคนในหมอก จะอยู่พี่ชาโม่คนหนึ่งแล้วพี่จุ๊บแจง
แล้วพี่แป้งอ่ะตายในหมอก
ใช่ ผมอ่ะก็ พอหมอกมันหมดผมอ่ะเดินเข้าหมอกแล้วพี่ชาโม่ก็ เจอกับผมพอดีแล้วก็
ฉีก
จุ๊บแจงอ่ะอยู่ตรงกลาง
ผมว่าพี่แชมป์เชื่อผมว่าเพราะพี่แชมป์พยายาม
อีกแล้ว
เดินตามตลอดโดยที่ไม่มีเหตุผลน่ะคือแบบมันหาจังหวะสวบอ่ะ
ถ้าจะเอาด้วยเหตุผลนี้นะคิวก็เป็นคนตามแป้งตลอด
ใช่แต่ผมบริสุทธิ์ใจไงไม่งั้นพี่แป้งเขาก็โดนสวบตั้งแต่ข้างนอกแล้วดิอันนี้
พี่โมมีโลเปล่าพี่โมมีโลเปล่า
ฮะ
พี่โมมีโลเปล่า
crewmate
ชัด
crewmate ปกติเลยเหรอ
ชัด
มีใครเป็น crewmate แบบว่าจะมาแบบโต้แย้งว่า
พี่แชมป์พูดคำว่าฮะแบบคนโกหกเชื่อผม คนนี้แหละปิดบัง
EQ
ผมไม่มีทางพลาดแบบเกมที่แล้ว พี่แชมป์นี่แหละ
เอามันพูดประโยคนี้แหละ โหวตมาเลย
ตอบเป็นอาชีพอะไรตอบเป็นอาชีพอะไร
ผมเป็น tracker
tracker แล้วคิวอ่ะ
ผมไม่มี role
ไม่มี role แสดงเพราะว่า crewmate มันจะมีแค่คนเดียวไง
นะ
ผมไม่มี role อะไรเลยผมทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากทำภารกิจแล้วก็เนี่ยเดินตามคนอื่นไปเรื่อยๆพี่แชมป์เชื่อผม
เคย
พี่แชมป์เขาอยู่ในควันกับพี่ปาง
ไม่ใช่
กูหมดเลย
เอาเล่นต่อป่ะเดี๋ยวเราเอาให้จบเลยตรงนี้
ปางอะไรเดี๋ยวทำไมเป็นปางเฉยเลยเฮ้ย
หมดตามความรู้สึกเลยนะ
มั่วเลย
step ใคร
แจงเลยพูดผิดโอ้ยสับสนได้หมดแล้ว
โอ้โห
step ใคร step
เกมเมอร์
step ใคร step มัน เย้ ครับผม
ขออนุญาตพูดคำหนึ่งขออนุญาตพูดคำหนึ่งนะพี่โมฆาตกรเมื่อกี้ถ้า double kill อ่ะมันจบแล้วทำไมไม่ฆ่าวะ
ว่าแล้วจุ๊บแจงต้องการโวยชาโม่อยู่ไม่เปิดใหม่
ทำไมพี่โม
ว่าละ
ฆ่าวะพี่โมทำไม
บอกแล้วว่าตาพิเศษของฉันน่ะมันเห็น
คุณจะโทษผมไม่ได้คุณไปบอกไมกี้ก่อนทำอะไร
ไม่แต่เมื่อกี้คือถ้าพี่โมฆ่าคือจบแล้วนะแต่ก็แบบพี่โมมันต้องรู้แน่เลยว่าพี่โมมันฉลาดไม่จบเลย มันเหลือสองสองจบเลย
ฉลาด